เอ่อขออนุญาตครับได้ไหมครับ มันมองอยู่ครับพี่ครับโอเคครับอ่าแต่ต้องขออนุญาตก่อน
โอเค
นะ
ขออนุญาตใส่
พอมันเจอ
ได้ครับพี่ไม่มีปัญหาครับ
นะเนื่องจากเรามีทักษะการใช้อาวุธนะ
มาเจอกันมาเจอ
อะไรนะครับพี่
เนื่องจากเราทักษะการใช้อาวุธเรา
พอมันใช้อาวุธอ่ะเออ
ครับครับพี่
ค่อนข้างดีมาก
ผมผม
เออ แล้ว
ขอบพระคุณ
เดี๋ยวเข้าไปในบ้านมันเจอของเจออะไรอีก
อ่าไม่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 มีปัญหาเรื่อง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 อ่า
นะพี่ขอนะขอ
ไม่ปัญหาครับพี่ครับได้ครับ
ถือถือถือว่าเราเจออาวุธ
ได้ได้ครับพี่พี่
อ่าเออถ้าเราเจออาวุธแล้วเราต้องใส่
ก็ ก็ไม่เจอผมก็ต้องบอกพี่อยู่ดีข้างข้างบนจะมีอ่าสั้น9มมของที่มาเคลียร์ผมจะให้น้องน้องสาวเสีย
ขึ้นข้างบนเหรอพี่นะ
ก็แปดกระบอกนะครับ
ไม่รู้จุด
มาอ่าผมเริ่มไม่มีเจตนาจะต้องพกหรืออะไรพี่ก็ถามถามบอกพี่ตรงๆเลยอยากจะไป
พกปืนตลอดเลยในบ้าน
เอาเอาจริงๆตรงๆว่าพี่คือผมดูใน YouTube อเมริกาใช่ไหมแล้วทีเนี้ยอ่ามันแค่บอกว่าโอเคอ่าถ้าคุณอยากรู้ว่า conceal carry คืออะไรอ่ะการพกซ่อนอ่ะ ก็ลองพกไปแล้วพกเองอ่ะอยู่ในบ้านอ่ะ ให้รู้สึกว่าเฮ้ย
เป็นเป็นส่วนเดียวกับตัวเอง
ให้รู้สึกว่าคุณมั่นใจ มั่นใจมันจริงหรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจคุณก็อย่า ผมก็เออมันก็เป็นอะไรที่เราไปฝึกอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าจะพกออกไปข้างนอกแต่โน่อยู่แล้ว
ไม่แต่เมื่อกี้คุณพกออกไปนอกบ้านแล้วนะ
ผมไม่รู้ที่มาครับ